ครับในในคลิปนี้เนี่ยครับ ผมจะนำเสนอ ในเรื่อง ในเรื่องการขยายพันธุ์ บอนสีด้วยน้ำ เรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องที่ทำให้ผมตื่นเต้นและก็ดีใจมากนะครับ ที่ ผมได้พบนะครับได้พบได้พบด้วยความบังเอิญนะครับ ว่า บอนสีนี่สามารถที่จะขยายพันธุ์ในน้ำได้นะครับสามารถที่จะเจริญเติบโตในน้ำได้ นะครับ เรื่องมีอยู่ว่านี่ ไอ อันนี้เป็น บอนสีชายชนนะครับ คือผมได้ทำ บอนสีชายชนนี่ หล่นจากชั้นวาง วางบอนสีนะครับผมเลี้ยงชายชนไว้มีต้นหนึ่ง ต้นโตแล้วนะ อ่า พอ พอผมทำหล่นลงมา มันก็หักอันนี้คือจอม ฝ่ายจอมมันหักเหมือนกับเราเฉือนเลยครับหัก หักหักออกแล้วก็มีหัวติด มีใบอยู่สี่ห้าใบนะครับ อ่า นี่ทางทางจอมอันนี้เป็นหัวอันนี้เป็นหัวมันนะครับนี่ หัวชายชนนะครับ ซึ่งเมื่อเมื่อเขาหล่นลงมาเขาหักใช่ไหมครับเนื่องจากว่าผม มี มีภารกิจกำลังทำงานอยู่ ผมก็เลยเอาเอาที่เป็นจอมนี่ตัดใบออกเหลือใบเดียวนี่ เหลือใบเดียวแล้วผมก็ ก็เอาไปใส่ขวดน้ำนี่คือคือใบใบใบที่มันเหลือนะครับผมเอาไปใส่ขวด ขวดน้ำนะครับแล้วก็ใส่น้ำลงไปผมก็คิดว่าเอาใส่สัก อ่ามีเวลาว่างผมถึงจะเอาไป อ่า ชำในกระถางและเข้าตู้อบนะครับเข้าอบนะครับ ส่วนส่วนที่เป็นหัวนั่นผมก็ไปวางทิ้งใน ใน จานรองต้นไม้ จานรองบอนสีเหมือนกันนี่แหละผมก็วางไป แล้วผมก็กลับลืมผมลืม นะครับผมลืมไปเวลาเท่าไหร่ก็ไม่ทราบอ่ะ พอมาดูอีกที ไอ้ตัวนี้มันจะเป็นไอ้ มีก้านมีใบหนึ่งขึ้นมาผมผมเสียบเหมือนกับเราทำต้นโกศลนะครับ อันนี้ก็เสียบลงไปในในขวดใช่ไหมครับเพราะว่าจอมมันก็เล็กๆแต่พอดูแล้วนี่มันเอาออกไม่ได้ เพราะว่า ลักษณะเขาจะเห็นรากใหม่ขาวๆนะครับรากเก่านี่จะเน่า นะครับแต่เขาจะออกรากใหม่ แล้วเขาก็จะ มีหน่อ แล้วก็มี มีหลอด แทงใบขึ้นมาใหม่ พูดง่ายๆดูลักษณะแล้วนี่จะมีอยู่สองหน่อแล้ว นะครับไอ้ไอ้ต้นนี้ผมเอาออกผมเลยต้องใช้วิธีตัดขวดแล้วก็ตัดก้าน นี่ตัดก้านตัวนี้ก้านเดิมอันนี้ตัวนี้เป็นที่งอกใหม่นะครับ อันนี้อยู่ในน้ำตลอด อันนี้ก็เหมือนกัน ในส่วนที่เป็นหัว สังเกตดูว่า เขาจะแตกหน่อขึ้นมาแล้วที่เห็นชัดเจนนี่สามสี่สี่หน่อ แล้วก็ราก รากนี่รากเก่าเขาจะเน่า แล้วก็จะมีรากใหม่ขาวๆเจริญ ในน้ำได้นะครับอันนี้อยู่จานรองนะครับ มันก็ทำให้เกิดผมเกิด ความคิดเกิดไอเดีย ขึ้นมาเยอะแยะเลยครับในการที่ ในสิ่งที่ผมได้พบโดยบังเอิญครั้งนี้ว่า ต่อไปเนี่ยการขยายพันธุ์บอนสีนี่ น่าจะเปลี่ยนรูปแบบได้นะครับตอนนี้ผมกำลังเริ่มทำนะครับก็ค่อยติดตาม คลิปหลังนะครับ อ่า